สวัสดีครับพบกับช่องศรีชมพูกับแอดมินศรีชมพูนะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับก็เจอกัน อีกครั้งนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวโพสแม่นๆต่างๆให้นะครับที่แบบเตะตาแล้วก็คิดว่าน่าจะออกนะ <laughs> น่าจะออกนะครับผม หนึ่งอันนะครับคนบางระจันตอนนี้ เพิ่งมีงวดนี้นะครับที่ออกมาอีกชุดหนึ่งนะครับออกมาอีกชุดหนึ่งนะครับผม คิดไปก่อนแล้วกัน ที่ออกมาอีกชุดหนึ่งนะครับก็คือ ชุด3ตัวเงินล้านนะครับบนคัดพิเศษนะครับคือคัดมาจากตัวนี้ดูจากตัวนี้นะแบบเยอะขนาดนี้เลยนะครับผมแล้วก็ตัดมาให้เหลือเท่านี้นะครับตัดมาให้เหลือเท่านี้นะครับผม เลขก็จะน้อยลงนะครับน้อยลงน้อยลงพอสมควรแหละถ้าเกิดออกนะน้อยลงพอสมควรนะเรามาดูกันว่าตัวไหนที่มันน่าสนใจบ้างนะครับเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้จากชุดเต็มนะตัวชุดเต็มนะครับตัวที่คัดมาแล้วนะครับที่ของคนบางจากคำมามี741นะครับ742 743นะครับ751 752 753นะครับ761 762 763นะครับแล้วก็516 518แล้วก็514นะครับอันนี้ก็คือ เลขที่คนบางจันคัดมาแล้วแล้วพี่คู่ตัวบนนั้นไปที่เดี๋ยวดูว่าเหมือนเดิมไหม51 52 53มันไม่เหมือนเดิมนะนี่คู่โต๊ดเนี่ย นี่ก็คือเลขคนละตัวกับตัวนี้นะครับผม อาจจะปรับสูตรใหม่หรือเปล่านะครับผม ในชุด741ไม่ขอเช็คนิดนะ741แต่เลข3ตัวนี้นี่มันชนกันอยู่นะครับชนกันอยู่นะเนี่ยก็มี528 538ด้วยไอ้538นี่มันเป็นเลขดังงวดก่อนนะโหลดไปแล้วกันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะมันเลขดังงวดก่อนมันชอบมาออกเหมือนกันนะ ถ้าบินดูนะคู่โต๊ะเนี่ยมันมีไอตัวคู่โต๊ะ2ตัวเนี่ย มันเปลี่ยนนะบางตัวมันเปลี่ยนบางอันก็ชนอยู่แหละอันเก่าที่ชนกับอันเดิมมี76อยู่นะครับผม51มีไหมไม่มี52 53นะครับ74เลขเดิม75มีไหมไม่มีถ้าเกิดมาดูนะเลขเดิมมีแค่74กับ76นะครับผมแล้วก็ ตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามา2ตัวนี้คือ51 52 53นะครับแล้วก็75นะครับผม อันนี้ก็คือ เทียบกันกับโพยอีกโพยหนึ่งนะครับของคนบางจันหรือว่าคนบ้านค่ายนะครับเองนะครับผม แต่วิ่งเนี่ยวิ่งตัวเนี้ยก็เปลี่ยนนะวิ่งเปลี่ยนนะวิ่งเป็นวิ่ง7กับวิ่ง5นะครับกลายเป็นว่า เอาวิ่งเหมือนเดิมวิ่งเหมือนเดิมนะ75เหมือนเดิมนะครับ75เหมือนเดิมน่าสนใจอยู่นะ7กับ5น่าสนใจอยู่น่าจะยังไงก็น่าจะมานะไม่7ก็5น่าจะมานะครับแต่จะมาชน2ตัวเลยหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับผม ตัว538เนี่ยเลขดังงวดก่อนต้องกันไว้หน่อยหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดมันดูนะ นี่ตัวนี้มันก็จะเป็นชนกับตัวนี้นะ53นะครับผม แต่ใครที่ชอบนะครับโพยของคนบ้านค่ายหรือคนบางใจก็เลือกกันได้เลยอันนี้ก็คือออกมาอีกชุดหนึ่งนะครับก็เพิ่ง เห็นงวดนี้นะที่มีชุดคัดชุดตัดชุดเพิ่มนะครับ3ตัวเพิ่มคัดพิเศษมาให้เนี่ยเพิ่งเห็นมีงวดนี้นะครับผม ก็เลือกชมกันได้เลยนะครับนี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม